พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี่นอนแคมป์ นอนแคมป์ นอนแคมป์ บ่ต้องไปนอนไกลเด้อนี่ นอนข้างๆ เฮือนนี่ล่ะ กับป้ากับลุงกับน้องชายเนี่ย พากันนอนแคมป์เนี่ย หนาวแน่เด้อ หนาวแน่ มื้อนี้บัดนี้ก็สิได้จี้ข้าว เห็นบ่ เบิ่งนี่ ปลา ปลา ย่างปลา เอาปลาขึ้นจากสระ แล้วก็สิจี้ข้าวบาดนี้ บ่ต้องไปไกลเลย
ตีไข่ก็ตีไข่ไป
ตีไป ตีจนมุ่น
เออ ตีไข่จนมุ่น
ปั้นข้าวจี่
เดี๋ยวมันสิบ่นัว
สิจี้ข้าวจี่กินบัดมันมีแต่เบิดแนวกินแล้ว
เบิดแนวกินแล้ว
น้องงัวก็เบิดแล้ว
เออ น้องงัวก็เบิดแล้ว
น้องงัวก็เบิดแล้วตัวหนึง
มึงบ่ได้กินน้องงัวเลย
อ๋อ มาบ่ทันก็บ่กินแล้ว
ซดน้ำเอาดอกว่า
มา
อากาศบ้านนอก
ปลา ไอ้ปลาซี่น้องได้จักโตก่อลุง
บ่ใส่เกลือบ่
โอ้ย มันเอายาก มันมีแต่ผักเลิก
มันสินัวบ่ใส่ หรือว่าปรุงมาแล้วบ่
ปรุงมาแล้ว
เอา นี่ล่ะ อธิบาย อธิบาย นี่ล่ะไฟมันแฮง โอ้ ปลาทำไหม
มันแม่นบ่เนาะ บัดนี้เนาะ มันคือไฟ
ยกขึ้น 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 บ่เป็นหยัง ตาทินจะยกไว้ ยกไว้
บ่ได้ไป
นอนแคมป์สิ
บ่พี่น้องเด้อ มันนอนได้แคมป์ดอก แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศหน้าหนาวนี่ ภาคอีสานเฮา
แต่ของเฮามาถึงคนมันสิดัง
ลูกอีสาน เออ พลิกเร็วๆ วางโลด
นอนแคมป์ต้องหากุ้งมาก้อยเด้อนี่
จัดมา จัดมา
ลงไปไกล
ถ้าว่าอยู่บ้านนอกบ่ได้เด้อ อยู่คอนโดบ่ได้กินเด้อครับ
บ่ได้ เขากินไปกี่ได้บ่ เขาบ่ให้ดังไฟ
ปลาแดก ปลาแดก นี่นี่
อะไรนะ
นี่นี่
บรรยากาศข้าวจี่นี่
แก้ว แก้ว แก้วปะ
บ่แม่น บรรยากาศข้าวจี่นี่มันต้องอยู่บ้านนอกเด้ ไปดังอยู่คอนโดบ่ได้เด้ มีโอกาส
แต่บ่
แซ่บเด้
นั่น
แก้วโบราณนี่
เดี๋ยวสิเอาให้
แก้วบ้านๆ แก้วบ้านๆ พี่น้อง
เดี๋ยวเอาฝากอยู่เด้อ เด้อแก้ว
จ้ะ เบิดไปแล้วกองหนึ่ง
โอ้ย ห่อไปกินกับ
ก็มาเด้อ
ผู้ใดอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ทางหิมะ มีโอกาสได้กินบ่
เออ นี่นี่
สปป.ลาวสวีเดน
เออ นี่
เนปาลหมู่นี่
เออ
เออ
มา
เบิ่งเอา
เบิ่งเอา เบิ่งเอา
บ่ ทางลาว พี่น้องเฮา พี่น้องทางเมืองลาวเฮาโอเคอยู่แล้ว เพิ่นบรรยากาศแบบนี้คือเฮานี่ล่ะ
ไปหาเที่ยวเมืองลาวก็สิดีอยู่เด้
เฮากับลูกอีสานก็ใกล้ๆ กันล่ะ ใกล้ๆ กัน ห่างกันบ่แค่ ห่างกันแค่ 200 โลแค่นั้นเองเดี๋ยวนี้กับเมืองลาว
ไปหาไอ้ลายมาเด้อ เอิ้นให้เชียงรายกินแน่ลุง
อ้าว ตะขาบว่าวิ่งอยู่ไสล่ะเฮ้ย
ตะขบตะขบ
เอิ้น ตะขาบวังเวงเจ้า
ตะขบ ตะขาบเลยดิ
เจ้าบอก
คือบ่เอิ้นมากินแบบนี้ไปขายแน่
เอิ้นตะขบวังเวงเลย
เออ
หมดแล้ว บอกป้าน้อยไปตีมาเอิ้นตะขบวังเวง
เออ ถ้าบ่แม่นบ้านนอกบ่มีโอกาสเด้แม่นบ่
มาสู่นี่มาฟ้าวแล้วบ่มีพริกขาย
นี่เด้อ บอกแน่ติล่ะลูกอีสานเฮา ผู้ใดอยู่ไกลบ้านไกลซองบ่ได้กลับบ้านกลับซองก็เบิ่งเอาบรรยากาศบ้านเฮา
อย่าไว้ไหลเด้
เออ
ผู้บ่าวบ้านๆ นะนี่ ผู้บ่าวบ้านๆ เด้นี่
เออ ตัวนี้ก็งามกว่าเว้ย
เออ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง
เอา นั่งเข้าไป
ใกล้ๆ ติล่ะ ดึงใกล้ๆ แน่นี่
มันเต้นอยู่หั่น
อ๋อ
มันเต้นอยู่เด้อ มันเต้นอยู่
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง
หนาว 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 หนาวพร้อม
เอา
ป้า แงะปลายเขาเพิ่นเบิ่งแน่นั่น
เปิด
เนี่ย
เปิดเบิ่ง
เปิดมีดปลานิล
เอาตัว เอาซ้อนมา มัน
ผสม
อันนี้
ปลาเผา
ทั้งหนาวทั้งดังไฟไก่มันก็ม่วนปานหยังเนาะ
เอ้ย
โอ้ยกินเด้อพี่น้องโอ้ย
หนาว
กุ้งตัวบักเอฟ
นั่นนี่กุ้งตัวบักเอฟ
ฉีกอันนั้นติล่ะยายเอาแต่หนังเกล็ดมันออกติล่ะดึงเอาไว้
บ่ กินแบบ
มันสิเป็นลูกทุ่งเนาะ
เออ มันสิเป็นลูกกุ้งไงจังซั่นใหม่แล้ว
บ่ได้ก็ปีนที่เฮาจับ
จะเอาตัวนี้ละ
คืออันดับแรกนะครับ
เสียหายอยู่
ข้าวกี้นี่มันต้องย่างข้าวให้มันอันนี้ก่อน ย่างข้าวให้มันแหมซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้กินเลย
แกงข้าวมันแหมก่อนเพราะหยัง เพราะว่า
เอาไฟ
เฮาต้องจุ่มไข่เลย จุ่มลงให้มัน เพราะว่าหยังบ่ให้ข้าวเหนียวมัน
พี่มาให้พี่น้องมันเบิ่งแน่นี่ปลา
เดี๋ยว
เอาเพราะมันด่างเนาะมันด่างกะอันนี้เอาจุ่มไข่จุ่มไข่เลยข้าวมันสิบ่เหี่ยเอาใส่ไฟบัดนี้เออ ยกไว้ยกไว้ไข่มันสิไหม้ <laughs> เออ สุดท้ายก็คือหยังครับ เคลือบไข่นั่นล่ะ
เคลือบไข่
เคลือบไข่นั่นล่ะข้าวกี้ก็คือเคลือบไข่
น้ำอ้อยเฮาหมดระเบิดน้ำอ้อยใส่
เออ เออนั่นล่ะ
เออถ้าใส่น้ำอ้อยพี่แซ่บเนาะ
สุดมันแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องพอมันด่างแล้วเนาะมันด่างแล้วเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นว่ามันด่างมันด่างกี้ให้มันได้แล้วเพราะว่าบ่ให้มันเหี่ยนะ <laughs> เคยเห็นข้าวเหนียวจุ่มน้ำบ่ครับมันสิเหี่ยออก ก็คือย่างให้มันเนื้อมันติดกันซะก่อนแล้วก็เอามาจุ่มไข่
ความยาก
ในตลาดเพิ่นใส่ผงชูรสหลายๆเด้
เอานี่ใส่แต่เกลือซื่อ
ในตลาดเพิ่นซ้ำ
ๆมันก็สิมีหลายสูตรครับหลายสูตรบางคน
นอนหน้านอนหน้า
นอนหน้า
นี่แหละส่งนอนหน้า
ตูดลงทงให้น้อยเนาะ
เนี่ยครับถ้าเฮาบ่
โอ้ยตูด
ถ้าเฮาบ่ไอ้นี่ไว้เออยกขึ้นสูงๆกว่านั้นยกขึ้นให้มันค่อยๆด่างให้มันค่อยๆด่าง
จุ่มไว้
เขากี้เสียงเมียงครับเขากี้เสียงเมียงเขากี้เสียงเมียง
เอาเดี๋ยวยังนี่แหละครับ โอ้
มันก็มีเนี่ย
พอแห้งแล้วเว้ยข้าวกี้ติดอ่อนตอนปั่นข้าวกำติดอ่อนตอนแปลได้พี่น้องเนี่ย
การยากกันเขากี้
มาดูอาหารอาหาร
พี่น้องเอ้ยเบิ่งห่านย่างเขาจิเออ
เอาไป
ห่านย่างเขากีเด้อนี่นะคักขนาดเลยนี่
ไม่ไกลแน่
เอ
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
อ เนี่ย
ทางนี้ไฟแห้งทางนี้ไฟอ่อน
แหมเย็นจ่อยจ่อยเลยพี่น้องเอ้ย
สีเกียรติเนาะ
นี่ศรีสะเกษกันเองเด้อนี่เด้อ
ดากับปิด
หาง่าย
หาง่ายแห้งเด้อแท้ๆได้นี่ อันห่านย่างอันกะไอ้กาสร้างนี่
กาสายหายากเขาว่า
เอ้ยห่านย่างกาสร้างว่าซั่นหาง่ายบ่พี่น้องเบิ่งแน่นี่
ได้ไปตัวอย่างเอา
เออ เบิ่งเอาเด้อนี่ตัวอย่างนี่
ทุ่งหน้าหาง่าย
บ่บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อนี่เด้อนี่นี่
บ่มีถ่านก็เอาถ่านนี่
เออ
ไทยประดิษฐ์ ไทย ลาวประดิษฐ์ ลาวประดิษฐ์
ลาวประดิษฐ์
ลาวประดิษฐ์เด้อนี่ ลาวประดิษฐ์ บ่แม่นไทย เอ้ย ไทยอยู่ ไทยอีสานเนาะ สิหักได้จั่งใดดอก ไทยประดิษฐ์เด้นี่
กล้าสร้างบ้านนี่
เออ เฒ่ากับลูกเขยกินนำกัน ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันอาจสิอันนี้แหน่จักหน่อย เพราะว่ามันตอนกลางคืน เข้าแคมป์ เข้าแคมป์ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอ้ย ปลาตัวใหญ่จังวะ
จวด จวด
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าว
ปลาแดกโบราณ
จ้ำแจ่ว
ปลาแดกโบราณ
นี่ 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 นี่เบิ่งปลาแดกโบราณนี่
เอาไว้ได้มื้อเช้านี่
เพื่อสิห่อข้าวไป
นี่ นี่ น้องชายว่าสิห่อข้าวไปเฮ็ดงานว่าซั่น
สูตรนี้แซ่บขนาดนี้
สูตรนี้ไปฮอดตกฮอดสวีเดนพุ้นเด้อเนี่ย
แซ่บอยู่เด้
สูตรสมัยตะเกียง สมัย เออ ไฟว่อนเขาในบ้าน
เออ แต่ตะเกียง ตะเกียง
จำกินมันได้เลยนะ
เออ
เอา เฮาบ่ได้อยาก
บักบกเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ อัลมอนด์
มีอยู่แต่หวง บ่ให้กินดอก พี่น้องบ่ได้กินง่ายๆดอกแม่น
เอามาคั่วให้เบิ่งได้ตัวมีตัว
ไว้
เออ
กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย พา
อัลมอนด์ที่ราบสูง
บ่แม่น
อิ่มเลย อิ่มเลย
มีดเสีย
จวดจวด ป้าถ้ำมาบ้านนี่ม่วนคัก เออ น้องนุ่งทั้งสวีเดนทั้งเนปาลเด้อ อย่านั่งไห้เด้อ มาเด้อ มาเด้อ เอิ้นล่ะเด้อ มากินนำกันเด้อ จวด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  พี่น้อง บาดนี้เดิกมาแล้วเด้อ บาดนี้นี่ สิมาอัลมอนด์ อัลมอนด์อีสานนี่ เห็นบ่นี่ บักแตง บักแตงอยู่สวนป้าเด้นี่
โอ้ย หนาว
เอ้ย หนาว หนาว
อัลมอนด์อีสานคือหยังวะ
อัลมอนด์อีสานคือหยังบาดนี้
บักบก
เออ
บักบก
เออ บักบก บักบก
บักบก เดิกมาแล้ว
ขัวป้าขัว
แนวกินก็เริ่มหมด ข้าวจี่ก็หมดแล้ว
เออ ข้าวจี่ก็เบิดแล้วบาดนี้
มีบักบกก็แล้ว อัลมอนด์อีสาน
บักบกก็คืออัลมอนด์อีสานนะ
มาจากป่า
อันนี้พูดเด้อ กองเฟืองเลยเด้อบาดนี้ เย็นจ่อยจ่อยอยู่
นี่ในสภาพมันบักบก
ป้าถ้ำยองเลย
บักจะบก จะบก
เอาตัวเหลือง
แกะจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้ซื้อเด้อนี่เด้อ เนี่ย
ซื้อมาบ่
เนี่ย บ่
เอามาจากป่า
มาจากป่า
แซ่บ มัน มัน มันพี่น้องมัน
แตกปัวๆเลย
แตกปัวๆแล้วนี่ บักแตง บักแตง
หวาน มันหวานอันแปลกๆเลย มันก็
หวานธรรมชาติป้า ป้าเคยป้อนข้าวแต่น้อย ใหญ่มายังได้ป้อนบักแตงอีก
ป้อนบักแตง ป้อนข้าวป้อนบักแตงนะ
ได้ป้อนข้าว ป้อนข้าวแต่น้อยแล้วใหญ่มาได้ป้อนบักแตง
หอมเนาะ
หอมบ่ลุง
หอม
มันหวาน
เออ เออ แซ่บ
ยกแก้วกันเด้อ
หอมห่วย
หอมหอม
พี่น้องบ่หอมแล้วแต่เฮาหอม
คืนนี้หัวใจไม่แหลก ยับเยินเสียก่อน
หอมหอมหอม
เอาติ ตาเทียน จะไปอ้อนวอน ขอเธออย่าตัดรอน รอก่อนวันพรุ่งนี้
หอมหอม
โอ้ มึงบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เตา
ข้างกองไฟวันนี้ดึกๆ แล้ว มีบักบกมาปิดท้ายรายการ
มาจากไหน
มาจากไหน
เอามาจากหัวนาพู้นแหล้ว บักบกอะ ผลไม้
แซ่บเลยว่ะ สองระบบเลย
เฮ็ดถ่านก็ดีติ ไม้บก แต่ซุมื้อแต่อนุรักษ์ไว้ เพราะว่าหยังมันสิบ่มีกินแล้วหน่วยบักบก ผู้ใดก็ตัดเผาถ่านหมด
เขาบ่เผาถ่าน เขาขนไปอยู่
เออ เขาไปอยู่ในเมืองหลวงหมดแล้ว
เขาไปฝังไว้
บักบก เออ
เขามาซื้อตัวบักกะลิงมัน
เขาหาซื้อหมด
หลายเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามป้าถ้ำแน่เด้อ
คลิปนี้บรรยากาศยามมื้อแลง
หลายๆ
เดือน
หลายๆ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ